สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ ไลท์ Tulip อ้อมน้อยนะครับผม ห้องนี้จะอยู่อาอาคาร G สอง นะครับ G Good สอง ชั้น สอง ครับ ขนาดห้องคือ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ห้องนี้เราเพิ่งจะทำพื้นใหม่เลยนะครับ พื้นเปลี่ยนเป็นกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยครับ เป็นไทป์หนึ่งห้องนอน ห้องกั้นห้องด้วยกระจกฉากกั้นนะครับ ผมเข้ามาแล้วเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย ตัวโซฟาเราถอดตัวปลอกมันไปซักนะครับผม ซึ่งปลอกมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัว ตัวโซฟาแบบนี้เลยครับ ก็จะมีโซฟาแบบไซส์สองที่นั่งนะครับ มีโต๊ะกลาง โต๊ะวางของด้านข้างนะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีทีวีไซส์สามสิบสองนิ้ว ชั้นวางทีวี แล้วก็มี built-in ชั้นวางของด้านบน ในส่วนของห้องนอนเนี่ยจะมี กระจกบานเลื่อนแบบสามบานสไลด์นะครับ ผมกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น ก็จะมีที่นอนพร้อมฟูกครับไซส์ห้าฟุต แล้วก็มีแอร์หนึ่งเครื่องในห้องนะครับ built-in ตู้เสื้อผ้านะครับ อยู่ท้ายเตียง แล้วก็ฝั่งหัวเตียงเนี่ยก็จะมี เป็นตู้กระจกเป็นกระจกเล็กๆพร้อมชั้นวางของนะครับผมวิวห้องเนี่ยจะเป็นวิว ลานจอดรถภายในโครงการครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซนครัวนะครับ ครัวเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว อันนี้เคาน์ครัว ทำมาใหม่นะ เป็นครัวไม้ เป็นงานดิบนิดนึง อ่ะ ก็จะดูได้ ได้อารมณ์ธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี built-in ชั้นวางของ ตู้เย็นครับ หนึ่งประตู แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวบวกกับเก้าอี้สองตัว ห้องน้ำนะครับ เป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มา มีฉากกั้นอาบน้ำนะครับ เป็นบานกระจกแยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องด้วยครับผม ระเบียงห้องทิศเหนือนะครับ หัวเตียงจะเป็นทิศตะวันออก วิว ห้องเราก็จะเป็นวิวลานจอดภายในโครงการ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม คอนโดไลท์ Tulip อ้อมน้อยนะครับ อาคาร G สอง ชั้น สอง ขนาดห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร ปล่อยเช่าเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าคือตามในคลิปนี้ทุกอย่างเลย ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม